ชวนคุยยามเย็นในเรื่องที่น่าสนใจกับพีระพัฒน์วัฒนาภิรมย์
ทั่วไปที่อาจจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะครับ ในช่วงนี้ครับเราไปคุยกับคุณสง่าเรืองวัฒนกุลนะครับนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณสง่าครับ
สวัสดีครับคุณพีระพัฒน์ครับ
ครับเราจะเดินหน้ากันยังไงต่อฮะ
<laughs> คือคือตอนนี้ต้องต้องต้องบอกว่าทางภาครัฐเนี่ยควรที่จะมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับคำว่าชัดเจนของผมคือหนึ่งถ้าจะล็อกดาวน์หรือถ้าจะหยุดปิดสถานบริการเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องออกมาช่วยด้วยว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างไร
ครับ
นะครับจะออกมาช่วยเหลือพนักงานอย่างไรเพราะว่าผู้ประกอบการวันนี้ต้องบอกว่าแห้งอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืมครับ
เราเราเราปิดตัวมาสองรอบแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่มีโดยเฉพาะถนนข้าวสาร
ครับ
นะครับแล้วก็รายได้เราเนี่ยหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะขาดทุนเป็นหลายๆบางบางเจ้าที่ขาดทุนเป็นหลายสิบล้านนะครับ
ครับ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยจะมาล็อกดาวน์อีกเนี่ยก็ต้องบอกว่า ต้องหันกลับมาว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างไร
ครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากรัฐบาลไว้
ครับ
นะครับส่วนผู้ประกอบการเองเนี่ยผมเชื่อว่าเราเราเราปรับตัวตลอดนะครับเราเราพยายามสนองนโยบายภาครัฐแน่นอนเราไม่อยากจะไปขัดขืนนะครับ
ครับ
เราไม่อยากให้มีล็อกดาวน์รอบสาม
อืม
แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำวันนี้เราเราเราอาจจะโอเคละพูดตรงๆเราอาจจะหละหลวมไปบ้าง
อืม
นะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมามันไม่มีคลัสเตอร์ที่เป็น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 เรื่องใหญ่
ครับ
เรื่องของอ่ามันอาจจะมาจากเรื่องของตลาดมันมาจากเรื่องโอ้โหบ่อนตั้งแต่ตอนนั้นนะครับมันไม่มีเรื่องของธุรกิจบันเทิงสถานบันเทิงนะครับเราอาจจะหลวมหลวมไปนิดนึงเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย มันยังถูกจำกัดเรื่องของ distancing อยู่
อืม
นะครับเรื่องเว้นระยะห่างวันนี้ถ้าเราเปิดร้านอาหารหรือว่าเปิดผับเนี่ยเคยได้สองร้อยคนมันให้ได้เหลือแค่ร้อยคน
ครับ
รายได้มันหายไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับรายได้หายไปครึ่งหนึ่งไม่ว่ากำลังการซื้อของคนไทยเนี่ยหายไปด้วย
อ่าครับ
เพราะวันนี้กำลังการซื้อหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยมันแค่มาพยุง ไม่ให้พยุงเลี้ยงพนักงานต้องบอกอย่างนี้
ครับ
นะครับมันไม่ได้ไม่มีตัวเลขกำไรเลยต้องบอกอย่างนี้
ฮะ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้กำไรแล้วยังเรามาเจอเรื่องของล็อกจะมามีการล็อกดาวน์อีกเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันจะกระทบเอ่อค่อนข้างเยอะกับกับทุกภาคภาคธุรกิจกลางคืนจริงๆ
อืมเอางี้ผู้ผู้ประกอบการเนี่ยควรจะรับผิดชอบยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือคืออย่างนี้ต้องก็ต้องเข้าใจว่าผู้ประกอบการเนี่ยเราทำตามขั้นตอนของสบค นะครับเรื่องเจลเรื่องแมสนะครับเอ่อเรื่องวัดไข้นะครับคราวนี้ point ก็คือว่าคนที่ติดโควิดเนี่ย
ครับ
มาเที่ยวเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาติดโควิด
อืม
ถูกไหมฮะถ้าเขาติดโควิดเขารู้ว่าเขาจะมีโควิดเขาก็คงไม่ออกมาเที่ยว ผมผมเชื่อผมเชื่อว่ามันเป็นมันเป็นแบบนั้นวันนี้ถ้าบอกว่าเขาติดโควิดแล้วเขาขึ้น บี ที เอส ในช่วง สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยที่คนแน่นเนี้ยโอกาสติดมีไหมก็มีเหมือนกัน
ครับ อืม
ปัญหาคือเขาไม่รู้ว่าเขามีโควิด คราวนี้ภาครัฐเนี่ยนอกจากวัคซีนที่มันจะมาช้าไม่เป็นไรเราควรที่จะตรวจเรื่องเชิงในเชิงลึกมากขึ้นไหม
ครับ
กับ กับกับสถานที่หรือบริเวณที่มันมีความสุ่มเสี่ยง นะครับ เอ่ออย่างข้าวสารก็เข้ามาตรวจได้เข้ามาตรวจในเชิงลึกเลยถ้าไม่ถ้าไม่มีพนักงานไม่เคยติดเลยอย่างเงี้ย
อืม
คือมันก็ต้องเปิดให้เขาทำมาหากิน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการการการตรวจวัดในเชิงในเชิงลึกเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ภาครัฐควรดำเนินและดำเนินต่อเนื่อง
ครับ
และทุกๆแอเรียที่มีความเสี่ยง
อ่าเข้าใจแต่เนื่องจากว่าคุณสง่าคงทราบดีว่ากรณีคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าของสถานที่เนี่ยควรจะต้องมีความรับผิดชอบเกิดขึ้นเลยไหม
คือคำว่าความว่าความรับผิดชอบอย่างที่ผมบอกว่า
ไม่เอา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 แบบคุยกันเพื่อให้สังคมมันเกิดเอ่อมิติที่ดีในการที่จะเดินหน้าต่อไปเนี่ยฮะตรงนี้
ผมผมเรียก ก็เข้าใจฮะคือคือหนึ่งรับผิดชอบเอ่อคือหนึ่งทำตามกฎเรารับผิดชอบไว้เราทำกฎตามกฎอยู่แล้วถูกไหมฮะ
คุณสง่าทราบได้ยังไงว่าทำตามกฎฮะ
เอ่อคือหนึ่งเอาเอาผมเอาผมของของผมเป็นตัวอย่าง
ไม่ไม่ไม่เอาทองหล่อทองหล่อ
อ๋อทองหล่อคือ
ของคุณสง่าไม่มีปัญหาไงเราไม่อยากจะไปตรงนั้นเอาทองหล่อก่อนอันนี้ดีกว่าที่มันเกิดปัญหาเนี่ยคุณคุณสง่าทราบได้ยังไงว่าระหว่างเข้าไปนั่งในผับในบาร์เนี่ยเขานั่งห่างกันเมตรครึ่งจริงหรือเปล่าอะไรยังไงจริงหรือเปล่าตรงนี้
อย่างนี้ เอ่อคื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 ออย่างนี้ถ้าถ้าเป็น
เขาไม่ทราบถูกไหม
เรื่องของคริสตัลเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นเรื่องของค็อกเทลเลาส์เนี่ย เอ่อผมคงไม่อยากจะไปไปก้าวล่วงดีไหมฮะ
ไม่ครับเราเราต้องเอาความจริงมาคุยกันไงคุณสง่านึกออกไหมของคุณสง่าเนี่ยไม่มีปัญหาเอาละแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดในระบบมันอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมฮะ
เอ่อใช่ครับใช่ก็ก็คง
อ่าทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยถ้าไอ้จุดผิดพลาดตรงเนี้ยเราจะมาเหมารวมทั้งหมดว่าเอ๊ะอย่างนี้แปลว่าสถานบันเทิงในกรุงเทพต้องเป็นแบบนั้นทั้งหมดไม่ได้
ถูกครับถูกครับ
ถูกไหมครับอ่าของคุณสง่าดีอยู่แล้วแต่ว่าของที่ผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากความประมาทร่วมกันหรือเปล่าหรือว่าเกิดเฉพาะคนคนที่ไปเที่ยวอย่างเดียวหรือยังไง
คือคือคือแน่นอนมันเกิดมาจากหนึ่งผมบอกนี้ได้ไหมฮะว่าไม่เกิดมาจากหนึ่งผู้ประกอบการต้องการรายได้
ได้ได้ อ่ะโอเคแล้วไงต่อฮะ
นะครับเพราะว่าภาครัฐไม่ได้ช่วยเหลือ
ครับ อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเขาก็พยายามที่จะ ทำรายได้ให้ได้อาจจะมีเรื่องของ แน่นอนละละหลวมแน่นอนละว่ามีมีลูกค้ามานั่งนะครับแล้วไปติดกับพนักงาน
อืม อ่าครับ
พนักงานไปนั่งกับที่อื่นต่อก็ไปลามต่อที่อื่น
อันนี้เป็นไปได้นะแนวทางที่เป็นไปได้
เอาเป็นไปได้แน่นอนครับเป็นไปได้แน่นอน
อ่าอ่าครับครับครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเขาไม่เราไม่รู้แหละว่าพนักคือตรวจอุณหภูมิลูกค้าแน่นอนนะครับแต่ว่าลูกค้าอาจจะยังไม่ออกอาการ
อ่าฮะ อ่าอ่าครับ
นะครับก็ดื่มเหล้านะครับแล้วก็
เมา
มี พี อาร์ มานั่งอ่า พี อาร์ มานั่งเสร็จไปนั่งต่อกับคนอื่น
อ่าอ่าอ่า
นะครับซึ่งมันก็มีความเสี่ยงแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าโอเคเขาเขาก็พนักงานเขาก็ผมเชื่อว่าพนักงานเขาก็ตรวจ
อืม
นะครับ
ฮะ
แต่ว่ามันปัญหาคือ ไม่รู้ว่าลูกค้าเป็นอ่ะไปนั่งปุ๊บไปต่อกับลูกค้าคนอื่น
นั่นสิทีนี้ประเด็นเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเวลาคุยกันเนี่ยช่วยกรุณาใส่หน้ากากหน่อยหรือใส่แมสชิลหน่อยก็ได้คุณสง่าคิดว่าเขาใส่ไหม ในผับ
เอ่อมันมันคงไม่ใส่เพราะว่ามันนั่งดื่มกันนะครับ
เอาตรงๆฮะเอาตรงๆ ใช่ไหมฮะ อ่านี่ไงนี่ไงทีนี้พอมันจะเรียกว่าเอ่อไม่อยากจะโทษใครอะนะเพียงแต่ว่าเอาละมันอาจจะเป็นความ ละหลวมสักนิดหน่อยหรือเปล่ามันเลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
คือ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 ต้องต้องผมผมให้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 นึกภาพว่าเรานั่ง เรานั่งดื่มกันกับ
เข้าใจเข้าใจ
น้อง พีอาร์ อย่างเงี้ย
อ่าฮะมันก็ต้องติดกันอยู่แล้วล่ะ
มันก็ต้องนั่งดื่มมันก็ต้องนั่งชนเหล้ากันนั่งคุยกันไป
นี่ไงฮะอืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการการที่จะไปใส่แมสแล้วมาถอดแมสแล้วมาดื่มแก้วหนึ่งแล้วใส่แมสกลับไป
มันเป็นไปไม่ได้
มันคงไม่ใช่พฤติกรรมของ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 เราอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ แต่บังเอิญพฤติกรรมแบบนี้มันก่อให้เกิดการแพร่ระบาดไงคุณสง่า
ก็ก็ถูกต้องฮะก็ถูกต้องก็ถูกต้องคราวนี้มัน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 ก็คงมันก็คงต้องบอกว่า อย่างที่ผมบอกก็คือผู้ประกอบการเขาก็เขาก็คงจะทำเต็มที่แต่ว่าเรื่องของการแพร่ระบาดตรงนี้
ครับ
มันมันมันไปลิงก์โดยที่มันไม่เราไม่ทราบว่าถ้าเราทราบว่าลูกค้า มีโควิดแล้วก็คงไม่ให้เข้าหรือมีอุณหภูมิ
อ๋อไม่ให้เข้าอยู่แล้ว <laughs> แน่นอนอยู่แล้วอันนั้น <laughs> แต่เราไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดความประมาทถูกไหมฮะ
ผมผมว่าแก้ไขยาก
นี่ไงผม
ถ้าเป็นเรื่องของ
มันถึงต้องย้อนกลับมาว่าเอ๊ะถ้าเราจะบอกให้ภาครัฐมาตรวจกันแบบเออเชิงรุกทุกที่ทุกที่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยกันจริงๆจังๆเนี่ยเอาละรายได้มันอาจจะได้มาไม่ได้เท่าเดิมหรือว่าต้องการ
ของ
make money ช่วงนี้แต่พอจะมีทางอะไรบ้างไหมที่จะช่วยป้องกันนิดนึงอะไรทำนองนี้จะได้ไม่เกิดความประมาทขึ้นมาเนี่ยคุณสง่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นธุรกิจแบบนั้นผมคิดว่ามันมันยากมากเลย
นั่นดิฮะเออ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจของของผับจริงๆที่เป็นผับนะฮะ
ฮะ
ที่สามารถเราตั้งโต๊ะห่างกันได้คุณนั่งกันอยู่ไม่เกินสี่ถึงหกคน
อ่านั่งดื่ม อ่าอ่าครับ
อันนี้เวลาคุณติดเนี่ยคุณก็จะติดคลัสเตอร์ของตัวเองเพื่อนๆกันเอง
ก็สี่ห้าคนเท่านั้น
มันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ไปลามคนอื่น
ใช่ ใช่ใช่
อ่าตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้แน่นอน
น่าจะได้ครับครับอืม
นะครับแต่ว่าบางธุรกิจมันทำไม่ได้ก็คงจะต้องหาวิธีช่วยเหลือเขาว่าจะช่วยเหลือเขายังไงแล้วก็ให้เขาปิดปิดไปก่อนช่วงนี้หรือว่าปิดไปเลยแต่ภาครัฐก็ต้องมีนโยบายที่จะช่วยเหลือเขาชัดเจน
นี่ไง อ่า เข้าใจ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคุณคุณสง่าก็จะเห็นตรงกันแล้วว่าเอาละถ้าเกิดว่าเห็นว่าธุรกิจลักษณะแบบไหนนะฮะที่มันมียังคงมีความเสี่ยงอยู่เนี่ยก็ถ้าจะต้องปิดก็ต้องปิดแต่รัฐก็ควรจะเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ด้วยถูกไหมฮะเข้าใจตรงกันอ่า
ถูกไหมครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่แต่ไม่ได้แปลว่าจะเหมารวมว่าทางนั้นร้านอาหารทั้งกรุงเทพปิดหมดอันนี้คุณสง่าไม่เห็นด้วยแน่นอน
อ๋อผมไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ
อ่าเพราะมันมันไม่ควรจะไปสุ่มอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าครับ อ่าเพราะฉะนั้นเอา
เพราะร้านอาหารนี่เขาตั้งตั้งโต๊ะห่างกันอยู่แล้วแล้วก็นั่งเป็นกลุ่มซึ่งเขาเดินทางมาด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ครับ
อ่าทีนี้พอพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นปั๊บเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณสง่าเองก็คงจะมีเอ่อกลวิธีในการที่จะเอ่อป้องกันไม่ให้มันมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเอาสติกเกอร์ไปกากบาทเอาไว้ในที่ที่มันไม่ควรจะนั่งอะไรทำนองเนี้ยจำเป็นไหมว่าถ้าแขกยังคงฝืนที่จะนั่งอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องมีคำเตือนกันบ้างอะไรบ้างจำเป็นไหมฮะ
เอ่อ ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยลูกค้า ก็กังวลต้องบอกอย่างนี้ดีกว่ากังวลแล้วก็
อันนี้อันนี้คุณสง่าพูดเองนะผมไม่มั่นใจนะ
ก็กลัวด้วย ผมโอ้ยผมมั่นใจว่าวันนี้เนี่ย
แต่ผมไม่มั่นใจนะบอกให้ก่อน
วันวันนี้ผมผมบอกว่าวันนี้ผมจะจัดสงกรานต์ที่ข้าวสาร
อ่าอ่าครับ
นะครับผมเชื่อว่าผมคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวคงไม่ได้มาเยอะ
ครับ
เพราะว่าก็ก็คงยังกังวลเรื่องของการแพร่ระบาด
อ่าใช่
นะครับซึ่งวันนี้มันมันเป็นมันเป็นมันเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่มาก
ครับ
นะครับและเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองวันนี้เราตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเรามีการประชุมเราส่งข้อความไปในกลุ่มสมาคมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วบอกว่าทุกคนให้เข้มงวด อย่าละหลวมเหมือนเดิม
อ่าอ่าครับ
คือมันมันมีช่วงหนึ่งแน่นอนที่ผู้ประกอบการเนี่ยละหลวมอันนี้ยอมรับ
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่ามันไม่มีข่าว
นักเที่ยวด้วยนักเที่ยวด้วยอืมนักเที่ยวด้วย
นะครับพอมันไม่มี อ่าพอมันไม่มีข่าวเราก็คิดว่าโอเคมันคงไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
นะครับอาจจะนั่งติดกันมากขึ้นจัดโต๊ะแน่นขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแต่วันนี้เรากำลังบอกเรากลับไปนับหนึ่งใหม่
อ่า
ตั้งแต่ตอนที่เปิดคลายล็อกล็อกที่สอง
ครับ
นะครับทุกคนต้องขับกลับเข้าไปนับหนึ่งใหม่รอบรอบรอบที่สองทุกคนต้องทำตามกฎทุกคน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะแมสจะถุงมือจะเจลจะจะต้องจัดโต๊ะห่างเวทีต้องมีฉากกั้น
ฮะ
นะครับระหว่างนักร้องกับ คนท่องเที่ยวนะครับจากเดิมที่เราเคยเราเราเริ่มไม่มีอะไรเราเริ่มเอาออกแล้วเพราะดูภาพมันไม่สวย
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
อ่า วันนี้มันต้องกลับไปกลับไปทำใหม่ละ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ต้องกลับไปทำใหม่คือถ้ามันต้องทำก็ต้องทำถูกไหมฮะคุณสง่า
ถูกต้อง ถูกถูกครับถูกครับเราเราพยายามสนองนโยบายภาครัฐอยู่แล้ว
เออ ครับเพราะเพราะเข้าใจว่าคุณเอ่อผู้ประกอบการก็ไม่อยากจะปิดหรอกไม่งั้นมันมีคนเดือดร้อนเยอะแล้วเราก็ไม่อยากให้มันมีการแพร่ระบาดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเอ่อเราจะให้มันกลับไปเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณสง่าก็ทราบดีว่ามันคงยาก
ถูกต้อง ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องมีทางออกที่ดีงามเอาละก็เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเอ่อข้าวสารจะเปิดไหมสงกรานต์นี้ฮะ
เออคือคือจริงๆแล้วข้าวสารเราเราไม่ได้เล่นน้ำอยู่แล้วนะครับ
ไม่เหมือนกับ เมื่อสองสามปีที่แล้วนะ
ไม่ไม่เหมือนเลยครับวันนี้เนี่ยข้าวสารเนี่ยเราเราทำเป็นแลนด์มาร์คซะส่วนใหญ่
อ่าอ่าอ่าครับครับ ครับ
นะครับเราทำหลังคาเราเอาว่าวไทยนี่แหละเรามาวิถีไทยเลยเราเอาว่าว สามพัน ตัวมาต่อกันนะครับทำเป็นหลังคา
โอ้ครับครับ
นะครับทำให้เป็นจุดแลนด์มาร์คมาถ่ายรูป
อ่าไปเที่ยวได้ไปเที่ยวได้
นะครับ เรามีจุดคัดกรองนะครับสองจุดไอ้จุดคัดกรองเนี่ยคือคัดไม่ให้คนเอาปืนฉีดน้ำเข้ามาบนถนนข้าวสาร
ครับ ห้ามเลยนะฮะเด็ดขาดเลยฮะ
ห้ามเลยครับห้ามเลยเพราะว่านโยบายเราสนองนโยบายภาครัฐชัดเจนมาก
อ๋อครับ ครับครับ
นะครับเราบอกผู้ประกอบการว่าห้ามเล่นน้ำเพราะเดิมทีเนี่ย
อืม
ผู้ประกอบการนี่แหละเป็นคนออกมาเล่นน้ำเพื่อให้ความสนุกสนานนะครับเอาน้ำมาเติมให้ลูกค้า
อ่า ครับ
นะครับวันนี้เราบอกทุกร้านเลยว่าห้าม
ปีนี้งดนะขอก่อน
นะครับทุกคน งดเลยฮะห้ามนำปืนฉีดน้ำเข้ามานะครับแล้วก็ให้เป็นการเดินเดินจริงๆตั้งใจว่าจะมีอุโมงค์อุโมงค์น้ำมนต์
ครับ อ่าฮะ
นะครับเพื่อให้คนต้องมาไหว้พระแล้วก็เดินมาลอดอุโมงค์น้ำมนต์เนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคลแต่วันนี้สบคก็บอกอุโมงค์น้ำมนต์ก็ไม่ได้
เอาไม่ได้แล้วอืม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะเป็นฟองละอองน้ำ
ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ยกเลิกไปเราก็ทำเป็น
ครับ
น้ำมนต์ขวดเพื่อแจกให้กับนักท่องเที่ยว
อ๋อ ฮะฮะฮะ
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของเอ่อประเพณีไทยๆล้วนๆไม่มีเล่นน้ำ
เออ เออ ครับ
นะครับเรามีรถบุพชาติซึ่งเราอัญเชิญพระพุทธรูปจากวัดชนะสงคราม
อืม
นะครับแล้วก็พระพุทธรูปวันเกิดเจ็ดเจ็ดเจ็ดองค์นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเพื่อมาให้ประชาชนได้สรงน้ำพระเป็นสิริมงคล
ครับ โอ้ดีฮะ
เท่านั้นเอง
เออครับอ่ะเพราะฉะนั้นคุณสง่าเชิญชวนหน่อยฮะใครอยากจะไปเที่ยวข้าวสารวันไหนฮะวันไหนยังไง
ก็เราเราเริ่มงานตั้งแต่วันที่สิบสามถึงสิบห้านะครับ
สิบสามวันอังคารนะครับ
แล้วก็จริงๆมามาถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาจริงๆวันนี้คนไทยต้องช่วยคนไทยนะครับเพราะว่าเราไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนไทยต้องออกมาจับจ่ายนะครับมาไหว้พระมามาเดินกินมามาเดินทานหาอะไรทานมาซื้อของมาช่วยอุดหนุน
ครับ
เอส เอ็ม อี จริงๆนะครับต้องออกมาช่วยกันเรื่องของธุรกิจแล้วก็มาฟื้นฟูเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม อ่าอย่าลืมหน้ากากต้องเอาไปด้วยพกติดตัว
อ่าแน่นอน
เจลแอลกอฮอล์ถ้ามีก็เอาไปด้วยถ้ารู้สึกว่าท่านจะเป็นไข้ท่านอย่าไปเลยขอร้องเถอะ
ต้องอย่าไปต้องอยู่บ้านใช่ครับต้องเป็นอย่างนั้น
อยู่บ้านดีกว่านะฮะไม่ได้เที่ยวสักปีนึงไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณสง่าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
คุณสง่าเรืองวัฒนกุลนะครับนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจ
ชวนคุยยามเย็นในเรื่องที่น่าสนใจกับพีระพัฒน์วัฒนาภิรมย์